โอเคนะครับ พบกัน อ่า ใน Extra Class นะฮะ โอเค อันนี้จะเป็นช่องอีกช่องหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าจะจัดใส่ใน playlist ไว้ด้วยนะครับ playlist จากอันเก่าแล้วก็อันใหม่ด้วย ก็ Extra Class นะฮะ เดี๋ยวจะทบทวนก่อนตั้งแต่ อี เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง อี เอ็กซ์ สี่ ก็จะใช้ Python นะครับ รอบนี้ใช้ Python เขียนง่ายๆ โอเค เดี๋ยวขอ setting editor ก่อน ก็ setting ที่ว่าก็คือจะซูมให้มันซูมได้นะฮะ โอเค อ่ะ อ่ะ ซูมละ ทดสอบรัน โอ้ hello โอเค ใช้ได้นะ ใช้ได้แล้ว อี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ จงเขียนโปรแกรมสลับค่าของ a และ b โดยที่ a เท่ากับสาม b เท่ากับห้า เนาะ อืม ก็สร้างเป็นฟังก์ชันเลย อ่า อี เอ็กซ์ หนึ่ง ฟังก์ชันเนาะ อี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็ใน อี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย เราจะ print อ่า เราจะ input a ก่อน a เท่ากับ input แปลงเป็น int เราสลับค่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โจทย์ fix เนาะ a เท่ากับ a เท่ากับ อ่า สาม อ่า a b a เท่ากับสามเนาะ b เท่ากับห้า อ่า ทีนี้โจทย์ให้สลับเนาะ สลับ เราจะสร้างเป็นฟังก์ชันสำหรับสลับก็ได้นะครับ ก็ ถ้าจะสร้างเป็นฟังก์ชันสำหรับสลับเนาะ ไม่ดีกว่านะ ในนี้เราจะทำง่ายๆเลย temp เท่ากับ a อะ b เท่ากับ a เท่ากับ b b เท่ากับ temp print a b แล้วก็ตอนรับมาอ่ะ แล้วเราจะมี main นะครับ main สำหรับ run ก็คือเป็น main อ่ะ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน อี เอ็กซ์ หนึ่ง โอเค แล้วก็ run อ่ะ เราก็จะได้ สามห้าห้าสาม นะครับ ตรงนี้ ผลลัพธ์ ก็จะไปนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คอมเมนต์กลับ มาดู อี เอ็กซ์ สอง อี เอ็กซ์ สอง เขียนโปรแกรมหาพื้นที่วงกลมรัศมี r เนาะ รัศมี โดย โดย r อ่ะ ศูนย์สอง ก็รับก่อนเนาะ อ่า รับ radius เข้ามาก่อนเนาะ รัศมี ก็ r เท่ากับ r เราจะ Type casting นะครับ เป็น float จากรับเข้ามาเป็น string enter r โอเค input เข้ามา ตอนนี้ได้ r เป็น float แล้ว เราก็จะ print เขียน print ไว้ก่อน ก็ area เท่ากับตัว pi r นั่นเองเนาะ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสอง แต่ว่าเราจะใช้ library นะครับ import math มานะฮะ โอเค แล้วตรงนี้เราก็จะเขียน math pi คูณ r คูณ r กำลังสองเนาะ r r คูณ r นั่นแหละ หรือว่า r แบบนี้ก็ได้นะฮะ เราจะ print area ออกมา อันนี้คือ ex สอง ก็จะใช้ ex x ศูนย์ สอง อย่าลืม indent นะฮะ indent เข้ามาแท็บหนึ่งที run enter r เข้าไป r เท่ากับห้า โอเค เจ็ดสิบแปดอืม ผลลัพธ์ถูกหรือเปล่าเนี่ย เจ็ดสิบแปด เนาะ เดี๋ยวนะ โอเค ถูกนะฮะ จะเขียนแบบนี้ก็ได้ จะเขียน หรือจะเขียนแบบ แบบนี้ก็ได้นะครับ r คูณสอง นะครับ และอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ใช้ใช้ตัว library ด้วยนะฮะ ตัวนี้คูณคูณ math dot pow ก็จะเป็น r กำลังสองอย่างนี้ โอเค ก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับสามบรรทัดนี้ โอเคนะครับ ตัว ex สอง ก็จบไป ทีนี้ ex สาม ex สาม จะเป็นรับพารามิเตอร์เนาะ มีโปรแกรมคล้ายกันนี่แหละ แต่ว่าจะแบ่งออกเป็นฟังก์ชัน แล้วก็รับพารามิเตอร์เนาะ ก็ def ex ศูนย์ สาม ก็ก๊อปตัวนี้มาเลยนะฮะ ตัวนี้เราจะเอาไปใช้ในฟังก์ชัน def area find find area ก็จะรับตัว r เข้ามานะครับ ตัว r แล้วก็ return area อ่า return ได้เลยนะครับ return ตัวนี้ return ตัวนี้เข้าไปนะครับอืมก็แยกเป็นฟังก์ชันเนาะ ก็ pass parameter เข้าไปคือ r นะครับ แล้วก็จะ return ออกมา ex สาม ex สามเนาะ ก็รัน ใส่ r เข้าไป ห้า ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ ex สามเนาะ แล้วทีนี้ ex สี่ ex สี่เนาะ รับ parameter อืม circle area triangle ก็ไม่มีอะไรมาก คล้ายกันนะครับ ex สี่ กับ ex สาม จบไปนะครับสำหรับอันนี้เนาะ เดี๋ยวเอา lab หนึ่งด้วยเลยแล้วกัน <coughs> ก็มี lab หนึ่งด้วย อ่ะ lab lab หนึ่งก็เป็นสลับค่าเนาะ แค่สลับค่าเฉยๆเขียนธรรมดาเลยแล้วกัน มี m n m เท่ากับ input enter m อ่ะอันนี้จะเขียนแบบ type casting เลยแล้วกัน ก็มี n นะฮะ n ก็ n n a ก็ a ก็ b อันนี้ก็ b m n a b เนาะ แล้วก็ทำการหาช่วงเนาะ หาช่วง m ถึง n อ่ะเดี๋ยวเช็คก่อน if ถ้า m อ่ะโจทย์อ่านโจทย์ยังไม่อ่านโจทย์เนาะ lab หนึ่งก็คือรับค่าจากคีย์บอร์ดสี่ค่า m n a b เนาะ แล้วก็ให้ m เนี่ยไม่เท่ากับ n ถ้า m เท่ากับ n ก็หาค่าระหว่าง m ถึง n แล้วก็มาหาร a หาร b หาร a และ b หารแบบว่าตัวไหนหารลงตัวก็จะนับจำนวนออกมาด้วยนะ เออ ก็จะมีตัวเขาด้วยเนาะ C A C A C B C A B เท่ากับค่าค่าศูนย์ไปก่อน โอเค ถ้า m เท่ากับเท่ากับ n อันนี้ก็จะ print try again ก็ break ได้ไหม ไม่ได้เนาะอ๋อ เอาแบบนี้ดีกว่า ถ้า m ไม่เท่ากับ n ก็เข้าเงื่อนไขเนาะ แล้วก็เราก็จะทำการเช็คด้วยว่า if m มากกว่า n เราก็จะทำการ swap ค่าเนาะ swap ค่ามี temp เท่ากับค่าของ m แล้วก็ m เท่ากับ n แล้วก็ n เท่ากับ Temp อ่าทำไมคิดนานวะ <laughs> ทีนี้เรา swap ค่าเสร็จแล้ว เราก็จะทำการหาค่าของช่วงระหว่าง อ่า for i in range ตั้งแต่ m ถึง n เนาะ แล้วก็ทำการหารด้วยตัว i เนาะ เปอร์เซ็นต์หารไม่เอาเศษของตัวแปร a เท่ากับเท่ากับศูนย์ก็จะตัว ca ก็บวกเท่ากับหนึ่งเราทำการกรอบแล้ว cb นะครับ อันนี้ก็ and เพราะว่าเป็น ab มันก็ cb cab อ่าอันนี้เขียนใน C sharp แล้วเนาะแต่ว่ามาเขียนใน Python ให้ดูเฉยแล้วก็ทำการ summary เนาะ โดยการพิมพ์ตัวรับเข้ามาเนาะก็มีเรากรอกเข้าไปแล้ว ก็จะมีอ่าแต่ถ้า swap เนี่ยเราก็พิมพ์ออกมาด้วยว่ามีการ swap swap นะฮะ swap แล้วก็พิมพ์ค่าออกมาด้วย m n แต่ถ้าไม่ไม่ swap ไม่ swap ก็พิมพ์ออกมาด้วย input m n a b อืม ทีนี้ ค่าเนาะจะพิมพ์ออกมาว่า mod a เท่ากับ ตัวแปร ca จำนวนที่ mod เสร็จเนาะ b เท่ากับที่หารลงตัวนั่นเอง cb อ่าแล้วก็ตัว mod ของ ab เท่ากับ บวกกับ cab โอเค ลองลองดู n เท่ากับห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสาม str not int to str print อืม can only concatenate str int มันเป็น int เนาะเอาอย่างนี้ดีกว่า เขียนเป็น format ดีกว่านะฮะ จะได้ไม่ได้เขียนเยอะ โอเค มี A แล้วก็ B นะฮะ อ่า dot format ก็มี C A C B C B โอเค ลองดู n เท่ากับห้า n หนึ่งร้อย เจ็ดกับสาม input แล้วห้า หนึ่งร้อยกับเจ็ด สาม หารลงตัวมีสิบสี่ สี่สิบสาม สอง แล้วก็สี่ ห้า หนึ่งร้อย เดี๋ยวเรากรอกเป็นหนึ่งร้อยกับห้า เจ็ด สาม อ่าก็มีการ swap นะครับ แล้วก็หารออกมาเหมือนกัน ก็จบนะครับสำหรับ lab หนึ่ง กี่นาทีแล้วเนี่ย สิบสอง โอ้ยังเหลือเวลาเยอะเยอะเลย อ่า โอเค เดี๋ยวต่อไปจะเป็น lab lab สองกับ lab สาม เนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะ lab สอง lab สาม โอเคครับ ก็จะมีการสุ่มรหัสเนาะ lab หก โอ้ lab หก อ่า เดี๋ยวเขียนเป็นตั้งแต่ lab lab สองถึง lab หกเนี่ย จะเขียนเป็น Python ให้ดูก่อน แล้วก็จะเป็น อี พี สอง เนาะ ส่วน อี พี สาม ก็จะเป็น C sharp หมดเลยนะครับ โอเค เพราะว่ามันเป็น extra เนาะ เราจะยำทั้งหมดเลย <laughs> ยำทั้งทุกอย่าง Python C sharp รวมกันนะใน playlist นี้ โอเค